Bird Watcher มีวิสัยทัศน์ที่จำกัด วิสัยทัศน์ เฮ้ยส้มๆ เราแค้นเบนมากเลยอ่ะ ไม่มีปืนสู้มันอ่ะ
อย่าฆ่าเรานะ
เราไม่ฆ่า เรามีกล้องสองทางไกล เราจะบอกแล้วกันว่าเราเป็น Bird Watcher เราจะมีปืนนะ เฮ้ย ไงนม เฮ้ย โอ้ shit oh my god ไอ้เชี่ยระเบิด ระเบิดอีกแล้ววิ่ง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 นั่นไง เอาเบนแตกใช่ไหมเมื่อกี้ ไปดูเบนดิ อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ได้ยินระเบิดแถวนี้อ่ะนั่นไงเจอแล้ว เจอศพเบนแล้ว นี่เบนแตก <laughs> ไปเบนแตก shit โดนระเบิด shit เอาแล้วงานระเบิดมาละ oh my god เจมส์อย่าเจมส์ โอ้โหระเบิดแต่ไกลเลย ช่วยรวยช่วยรวย เจมส์แตก <laughs> โอ้โห ศพอยู่ไม่ไกลจากที่นี่สวัสดีครับ ขอส่องหน่อยนะครับ
อย่าเอาระเบิดมาลงผมอย่า
ไม่ได้ลงแต่เจมส์แตกไปแล้วอ่ะ จริง ๆ เจมส์แตกไปแล้วไปดูศพได้เนี่ย ลงข้างล่างออกขวาน่ะเอาออกซ้ายทำไมอ่ะไอ้หนมเราเป็นหรือเปล่าน่ะ
เป็น
เราระเบิดไปสองศพแล้วใช่ไหมนะฮะ มีไอ้เบนกับเจมส์อะ
เนี่ยศพที่สามกำลังไล่กูอยู่เนี่ย
มีเตยอะอยู่ในห้องซักผ้า
ไอ้หนุ่มช่วย
Holy shit Oh shit Oh shit สภาพเป็นไงบ้าง ระเบิดหรือยัง เฮ้ย shit ไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนั้นแล้วใครแตกแทนวะ เอ้าแล้วใครวะ <laughs> แล้วคือสองตัวนั้นยังรอดอยู่ คุยเองระเบิดกันมาแล้วกันนะ วันนี้วุ่นวายมากเลยมีแต่ระเบิด ว่ามาครับ
ระเบิดของ
ไม่รู้อะแต่โดนระเบิดกันไปสามคนแล้วอะ
ระเบิดใส่ผมอ่ะ คุณสุภชัยวางระเบิดผม
ไม่ใช่ผม มันมีระเบิดติดตัวผมผมต้องโยนคืนสิ ผมไม่รู้ว่าใครอ่ะ
แล้วใครมันทำเสียงเตย
หนุ่มไง หนุ่มวิ่ง
ผมว่าหนุ่มแน่นอนรับประกันเลยเนี่ย
กูวิ่งป่าแล้วบ้าอย่างเดียว
เจอมันเจอหนุ่มตอนแรกตอนไออะไรเบนอะวิ่งวิ่งไล่ แล้วระเบิดกลับไปอีกทีนึงไอเบนแตกศพต่อมาเป็นเจมส์แตกอยู่ตรงห้องกลางกระดิ่งอะ
กูหนีระเบิดทั้งวันเลยกูเจอแต่ระเบิดเนี่ยงงแดก
หนุ่มนายไปคุยกับรากมะม่วงนะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
กูเลยมึงคุยกับลากมะม่วงเดี๋ยวกูหรือมึง
นั่นดีวะ
ไอ้
ไม่นะ
ไล่ไล่วางมั่ว
เขาบอกคุณสุประชัยนะ
เหี้ย
สุภชัยและอะไรกันครับกันหนุ่มนี่แหละจอมทำลายมันฆ่าไปสามศพแล้ว
ใกล้เฟิร์นมันจะมาเปลี่ยนระเบิดที่กูอยู่หน้าประตู warp กู warp หนีก่อน
อย่าสุภชัยสิ ผมก็โดนไล่ระเบิดเหมือนกัน
สมองเลย เล่นไปคือแบบเจอใครกวางเจอใครกวางเจอใครกวาง
ใส่ไม่ดี
เหี้ยแล้ว
แบบว่าเจอศพคนที่โดนระเบิดทุกคนเลย
ไอเวนกูขอโทษเพื่อน
ไม่แต่มันเหี้ยตรงไหนวะกูโยนไปแล้วอะไม่โยนโดนสวนกูกลับเลย
ตรงไหน
รออะไรกูก็สวนมึงสิ เคน ชื่นใจ ฉันไม่คนมีตังเฮ้ยโหเดี๋ยวทำไมกระจุกกันตรงนี้เนี่ย What the fuck โอ้ยโอ้ยซ้ายมีประตูพิเศษ เราจะวาร์ปในอีก3 2เชียร์พี่เจกเล่นกูแล้ว <laughs> เดินดักประตู โหอิ่มไหมอิ่มไหมพี่เจ๋ง
ใช้ได้โย
แหมดักประตูเนียนเลยนะ เหมือนมันวาร์ปไป เอ้า
อ้าว
เอ้าไม่รอด
นั่นแน่
สุภชัยตาย เบนกับเจมส์ยังเหลือรอด แปลกจังตอนแรกเกิดมาอยู่4-5 คน แต่ว่าตายไปสอง
ใช่คนสี่คนน่ะกูจำได้มีกูมีนมมีสุภชัยมีเจม
อ่ะเจมส์อ่ะ
ไอ้ที่กูเจอใช่ปะกูเจอส้มอยู่ตรงหน้าประตูไว้ตรงนั้นอ่ะไอ้ลูกลำโพงอ่ะ แท่นบูชา
อืม
เออส่วนไอ้คอปอ่ะ
แล้วเออมึงฆ่าเขาเป็นไงวะบอกเลย
ไม่กูไม่ได้ฆ่า
งั้นไอเจมส์ฆ่าเขาเป็นไงบอกเลย
ไม่กูฉีกออกมาก่อนมีแต่เบนกับคอปเดินไปด้วยกันทางซ้ายกูออกมาทางไอ้ตรงห้องนี่ห้องดันเจียน
มีแค่
ไม่คิดจะสงสัย
งั้นเอาใหม่เอาใหม่
พี่จิกหน่อยเหรอ
ไอฆ่าเขาไงวะ
กูไม่ได้ฆ่า เออแต่ว่าไอ้คอปแม่ มันโดนย่อย
ทำไมมึงเสียงสูงวะ ไม่ได้ฆ่า
เอา
คนที่ไหน
ไอ้ครบ
คือคนที่ไหน
เออ อ่ะพี่ไอ้แป๊บนึงผมขอ ให้
กูไม่รู้แล้วไอ้อะ
คุยเบน
อ่ะไอเบนพู
เขาไม่เห็นศพเลย
ผมขอให้พี่โชคดี
เป็นนายที่โชคดีแทนวะคนที่ได้
พลังของคนที่ไหนเป็นอย่างเงี้ย
คนที่ไหนล่ะเราอะฮะ
ปวดใจวะ
นายอะนายพลาดอะคนที่ไหนมันเป็นตอนนี้เว้ยเบนกำลังจะเข้าประตูมิติอะแล้วมีพี่จิกอะดักเว้ยแล้วเข้าเคี้ยวพอดีอะ เออเหมือนกูเข้าไป
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ จริงๆอ่ะเบนเห็นแล้ว แต่ว่า เออว่าจะเลี้ยงให้พี่เจกไปกินต่อ
เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวได้ไปเคี้ยวต่อแล้วคือฆาตกรยังมีอยู่ต้องสองคนไงเพื่อนเลย เฮ้ยพี่เจกดักอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน แล้วยังมีแบบคุยต้องให้ค่านกกระทุงด้วยนะ ให้หันฮัสกี้ ฮักกี้ จูบ ชาวุบ อยู่กันเยอะเกี้ยวไม่ได้ <coughs> อันนี้ไงเรียบร้อยเอาละครับผมความมันเรียบร้อย แต่คาท้องเลยอ่ะกระท้อง
กูก็รู้จักดีใจ
ขอโทษ
ว่าจะออกท้องออกแพ้เลยวะ
พี่เจษขอโทษ
เขาอยู่ในท้อง
แล้วคือดักประตูมิติด้วยนะ อร่อยเคี้ยวมัน
ให้อาหารต้นตีนเนี่ยมันทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันต้องให้หายมากกว่ากี่คนอ่ะ
ไอตอนกูกลืนในคอปไอหนุ่มไม่เห็นเหรอ
ไม่ตอนนั้นเป็นช่วงไอเบนกำลังมา
ไม่พี่ผมอยู่ผมเห็นแต่ว่าผมก็จะเลี้ยงพี่ให้พี่ไปกินต่อ ก็เลย
ดูมันพูดดิ ไอเบนมึงไม่รอดแน่แค้นฝั่งหู
แต่ว่าเสียงผมว่าหลง
คนที่ได้โดนเลยครับผม
คนที่
ผมหลงไง
คุณเสียงสูงอ่ะ
กูไม่ได้ค่ะ
กูไปค่ะ
กูไม่ได้ค่ะ
คนดีได้ต้มกลหน่อยเพื่อน